มื้อนี้นะคะหมูเฮาเด้อคือแบบเบิงครูเต้ยในไอ้นี่ลองข้ามกำแพง
จริงๆฉันเคยไปดูคอนเสิร์ตเขา
จริงจริงวะ
ร้องสดที่เนี่ยถิ่นอีสานตรงเนี้ยของแถวลาดกระบังตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
จริงเหรอ แม่อุปา
นี่รู้ไหมว่านี่เป็นศิลปิน Gen Y นะ
อันนี้คือแบบเพิ่งเคยฟังเขา
แต่จริงๆเพลงเขาฟังง่ายไม่ได้ฟังยากขนาดนั้นแล้วเขาก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้ววันนี้ก็เลยมีโอกาสเห็นแบบติดเทรนด์ก็เลยแบบลองมาฟังกันดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าเห็นเขาบอกเพลงครูเต้ยชอบแบบ
อืม อ่า
MV ชอบมี story
อุ้ย
อ่ะวันนี้ชื่อเพลงว่ายังคิดถึงเขาใช่ไหมเต้ยอภิวัฒน์ and Night Tingle
อ่ะ
featuring กับ Fucking Hero
เอ้า อ๋อเคยร่วมงานกันแล้วในเพลงอะไรซูมบัลเล
เอาจริงเหรอเขาเคยลองด้วยกัน
ใช่ เออคืนที่สตูดิโอ
คืนถิ่นสตูดิโอ ยังคิดถึงเขาใช่ไหม
เออเลิศเนาะเป็นแบบอุ้ยอุ้ย แฟนตายเหรอ เฮ้ยเล่นเป็นพระเอก MV ด้วย คือรอคักแท้ผู้บ่าว เออ
ยังคิดถึงเขาใช่ไหมทุกวันที่เธอไม่มีใคร
พอ
ยังคิดถึงเขาใช่ไหมทุกวันที่ใจอ่อนแอ
กระเป๋าเลิศ
ยังคิดถึงเขาใช่ไหมทุกคนที่ทำให้เธอแย่
เอาจริงเหมือนสติงอยู่นะ
เจ็บช้ำใจคนที่อ่อนแอ
เขาเป็นแนวสตริงอยู่แล้วเธอ R&B สตริง
เขาใช่ไหมทุกวันที่ใจ อ่อนแอ
อืมลูกคอ
ยังคิดถึงเขาใช่ไหมทุกคนที่ทำให้เธอแย่ เจ็บช้ำใจมีรอยแผล
เอ อ
เสียใจต้องมีน้ำตา
อุ้ยเล่นดนตรีได้ด้วย
NGT
เธอ หากรักนี้ทำใจต้องเจ็บ
ฮะ
เก็บใจไว้ดีกว่าเธอ หากคนที่เธอรักทำลายหัวใจ
โอ้ยนั่นคือแฟนเก่า
เธอจะเก็บเขาไว้ก็มีแต่เจ็บช้ำหากเธอโดนทำร้ายกันถูกกระท
ครูเต้ยรับบทเป็นมือที่สามเงี้ยเหรอเป็นแบบที่ปรึกษา อู้
อ๋อ เพลงดีเด้อ
ำเพียงแค่คำหนึ่งคำว่ารักเธอรักเขา มันทำร้าย
สงสารอีหญิงอะ
เออ
หญิงเศร้า
หญิงลูก โอ้ อายเอ้
ตอนแรกก็หวานตอนตัวทำตาเธอบอดมัวจนเห็นกงจักเป็น
ย ว้าว
อุ้ยทำลายด้วย
ดอกบัวที่ใต้ศอกตัวไปโดนเขาหลอกชัวแต่เธอลองมองดูรอบตัวเธออยากมี
อุ้ย
อุ้ยเธอหนี
ครอบครัวถ้าเขาไม่รักก็ปล่อยมือซักแก้แค้นตัวเองไว้ก่อนตัวรักเหมือนวัวถึงที่คึกแล้วขิดมันเป็น ตามผมลิขิตแต่คำว่าทนก็ควรจะมี limit รักใครสักคนไม่ผิดแต่ใจเธอเป็นวิกฤต
ฮะ
อุ้ยอ๋อแม่อ๋อย
ทำหายซีวิตเธอต้องเปิดตาที่ปิดเขียนคำว่ารักผิดที่ต้องลบมันด้วยลิขิตเพราะเขามันไม่มีสิทธิ์
แก๊งทวงหนี้ เร็ว
ที่เก่าไม่มีที่ยืนก็ต้องเดินบทเรียนราคาแรงต้องแพงน้ำตาก็ต้องเลินดักปันมันก็เพียงต้องเป่าชีวิตมีค่ามากกว่าเรื่องผัวเก่าหัวใจเขามันอยู่ที่หัวเนาลุกยืนขึ้นมาถ้ายังมีหัวเขาเยี่ย
โอ้ย เร็ว สั่งยำวุ้นเส้นได้ยำรวมมิตรคนละยำ
เออ อุ้ย
อุ้ยมีปืนด้วย
อุ้ยเขาไม่กลัวเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ยโดนเหยียบอ๋อตายแล้วเขาตายแล้วอ๋อเป็นคู่มั่น
อืม
เธอ หากรักนี้ทำใจต้องเจ็บ
เป็นจังโอ้ย
มุมอีก
ใจ
เยี่ยมมากเยี่ยมมา
ไว้ ดีกว่าเธ
กเยี่ยมมาก
คุณป้าเป็นเพื่อน
เอ้
อ
ย พี่เราถึงว่ามันไม่คุยกันเลยอะ
หากคนที่เธอรักทำลายหัวใจ
อ๋อเป็นแก๊งมาเฟีย
เธอจะเก็บเขาไว้ก็มีแต่เจ็บช้ำ หากกันโดน
ว้าว
ว้าว
ทำร้ายกันถูก
เขาไม่ได้ทำร้ายเลยเขาไม่ได้ทำร้ายเขาปกป้องผู้หญิงที่เขารัก
กระทำ
อุ้ยโหดมาก
เพียงแค่คำหนึ่งคำว่า
เอาเหมือนแบบอยู่ในวงการนี้แล้วเนาะ
รักเธอรักเขา
ใช่เป็นมือปืนเป็นมือปืน
ก็เลยอันตราย
หากคนที่เธอรัก
แล้วแบบพอมีความรักก็อยากจะลาออกจากวงการ
อ่าเข้าใจ
หัวใจ
เออฉากนี้คืออะไรอ่ะ
เธอจะเก็บเขาไว้ก็มีแต่เจ็บช้ำ
คิดดีแล้วใช่ไหมกูเป็นห่วงพวกมึงทั้งคู่นะเว้ยอ๋อ
หากกันโดนทำร้าย
มาหลอกเขาให้เขาเลิกกับเรา
ให้แบบเลิกยุ่งอ่ะ
เออ
เสี่ยงอันตราย
เพียงแค่คำหนึ่งคำว่า
หักมุม
รักเธอรักเขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันท
ตอนแรกก็หวานตอนออกตัวทำตาเธอบอดมัวจนเห็นกงจักเป็นดอกบัวกินน้ำใต้ศอกตัวไปโดนเขาหลอกชัวแต่เธอลองมองดูรอบตัวเธอยังมีครอบครัวถ้าเขาไม่รักก็ปล่อยมือซักเก็บแขนตัวเองไว้ก่อนตัวรักเหมือนวนผิดที่คึกแล้วผิดมันเป็นตาม
อีดอกนี่โหดมากคนลุก เฮ้ยหลอกคักอะ
แต่คำว่าทนก็ควรจะมี
หลอกคักคัก
limit รักใครสักคนไม่ผิดแต่ใจเธอเป็นวิกฤต้
โอ
ทำหายซีวิตเธอต้องเปิดตาที่ปิดเขียนคำว่ารักผิดที่
so handsome
ต้องลบมันด้วยลิขิตเพราะเขามันไม่มีสิทธิ์
I love เตย เขารักผู้หญิงคนนี้มากอะ
อืม
โอ้ยเครื่องดนตรีดีจัง
เออคือความเป็นไทยเลยเนาะ
ยังคิดถึงเขาใช่ไหมทุกวันที่เธอ
อุ้ยไฟแดง หยุด
คือจบแล้วอะ
ไม่มี
เออความรักมันหยุดไปแล้ววันนี้มันอยู่ญี่ปุ่นเลยเนาะ
เออแบบดีมาก
เรามันอยู่ญี่ปุ่นเลยอะเออ โอ้ยตายแล้ว ว้าย
โอ้โห
สลายหายไป
โอ้โห
โอ้ย
MV ดีมาก
6 CG เวอร์
ไม่ไก่กาเลย
โอ้โห
คือทำแม่งตั้งแต่แรกๆเลยตอนแรกอ่ะเป็นรูปตั้งไว้อยู่
ทำ MV ได้แบบดีดราม่าและที่สำคัญเพลงอ่ะมัน
เออดีดี
drive มากยังคิดถึงเขาใช่ไหม
เออ
แม้ว่าเขาจะตายจากเราไปแต่เราก็ยังคิดถึงอ่ะคิดถึงเขาอ่ะ
MV เล่าดีมาก
จริง
หักมุม
เมาเลย
<laughs> งงเลย
จริง
และอึ้งเลยอ่ะคือตอนแบบพอโดนยิงอ่ะแล้วแบบอ๋ออ๋อทุกอย่างคือมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ ใช่แล้วแบบ MV ตอนจบมีปลั๊กเยอะมากเพราะว่าก็จะถามว่าแบบผู้หญิงยังลาวหรือปลั๊กผู้หญิงก็เลยบอกว่ายังรักหรือเปล่า
อ่า รักหรือเปล่าอืม
ก็เลยยังคิดถึงเขาใช่ไหม ดีมากสำหรับใครที่อยากจะติดตามครูเต้ยก็ไปติดตามได้ที่คืนถิ่นสตูดิโอนะครับผมก็เป็น
อ่าซีโอ
account ดีๆเห็นเพลงเพอมาก
ใช่แม่
ต่อไปนี้ถ้ามีเพลงอะไรที่เรื่องราวดราม่าเข้มข้นเพลงลูกทุ่งเพราะๆก็อย่าลืมแนะนำพวกเราคอมเมนต์มาที่กล่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับทุกคน
แนะนำได้ รวมถึงอยากให้เรา react อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ
ได้ครับผมวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ตายซะเถอะมึง
โอ๊ย
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ